สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับนางอีทอีกแล้วนะคะ วันนี้พามากินข้าวเช้าจ้ะพี่น้องจ๋า ได้ปลาทอด ได้ส้มตำ วันนี้ไปซื้อส้มตำนะจ๊ะ ส้มตำปลาร้า ใส่ต่อนเจ้าของเอง นี่จ้ะ ใส่ต่อนตัวเองนะจ๊ะ <laughs> กระปุกละ 120 บาท ได้ผักชะอมแนวมักจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย กำละ 10 บาท โพดโพพี่น้องเอ้ย โพดโพอีหลี สดๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า แนวมัก แล้วก็ได้มะระเหลือวันนั้น ได้มะเขือ มะเขือเปราะคุณยายปลูกไว้อยู่หลังบ้านนะจ๊ะ มะเขือเปราะ นี่จ้ะ ล้างมือก่อน อีทจะมีกะละมังอยู่ข้างๆ ตลอดนะคะ เวลากินข้าวกินมือกินอะไรก็แล้วแต่ จะมีกะละมังล้างมืออยู่ข้างล่าง แมงวันก็จิหลายๆ จักหน่อย ขออภัยด้วยนะคะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า อยากกินส้มตำแต่เช้าวันนี้ ปลาดุกก็ปลาดุกตัวเอง ดุกแดดเดียวนะจ๊ะ แพ็คละ 120 บาทนะคะ สั่งมาได้เลย วันนี้แดดดีค่ะ แดดดี ได้ส่งอย่างแน่นอนวันนี้ ของ พี่ๆ น้องๆ ได้อะไรกินข้าวเนาะจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินกับนางอีท นางอีทกินไม่ยาก กินแค่นี้นางอีทก็แล้ว กับข้าวไม่จำเป็นต้องหรูหรา ข้าวกะดอกหญ้าหลายหลาย ลูกๆ กินข้าวกับแกงฟักทอง <coughs> ยายทำแกงฟักทองหม้อหนึ่งเมื่อคืนนี่ หม้อบักใหญ่เลย กินผักอย่างไรให้ผัวถีบออกก็คือกินชะอมเนี่ยจ้ะพี่น้อง กินชะอมกินกระถินกินสตอนะคะ กินผักอย่างไรให้ผัวถีบออก <laughs> ใครที่เบื่อผัวรำคาญผัวซื้อชะอมนะคะชะอมกระถินสตอมากินนะจ๊ะ <laughs> เขาถีบออกแน่นอน พระเอกนี่บ่ให้นางอีทใกล้เลยแหละ <coughs> ถ้ากินพวกกระถินพวกชะอมมันเหม็น กินแนวเจ้าของชอบกินยังไงมันก็อร่อยพี่น้องจ๋า แนวเจ้าของมักกิน ฉีกตอน ตัวจะแข็งก้องด้องเลยแหละพี่น้องจ๋าปลาร้านั่นเนี่ย แปลกๆลูกน้องอีทบ่ชอบกินส้มตำ <coughs> น้องปั้นก็ไม่ชอบกินส้มตำน้องปอนนี่ยิ่งไม่แตะเลย น้องปอนนี่จะกินเป็นแต่พวกผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ย <coughs> พระเอกมาแล้วเด้อ <coughs> มา อยู่ในห้อง เพิ่งไปออกกำลังกายมา อิ่มแล้วเหรอ
อืม
อิ่มแล้วค่ะ กินปลาทอดไหมล่ะ
อิ่มแล้ว
แล้วตาได้กินขนมหวานยังเมื่อวาน
ไม่รู้เนี่ย เห็นแต่อะไรเนี่ย
ปลาร้าแมงวันได้กินปลาร้ามาหึ่งๆอยู่ มีวันนี้แหละพี่น้องได้กินข้าวแต่เช้า ทุกวันนี่ บ่ายโมงเที่ยงกินข้าว อ๋อ นอน กินทุกวันปลาทอด ยายหรือว่าแม่นางอีทเอาไปทอดใส่ผ้าขาวไว้ทุกวัน แซ่บ กินข้าวอิ่มแล้วก็จะเตรียมแพ็คออเดอร์จ้ะพี่น้องจ๋า <coughs> สามารถสั่งจองมาได้นะคะ ช่วงนี้มีสินค้าพร้อมส่งทุกรายการนะคะ ทุกรายการเลย พร้อมส่งวันต่อวันเลยนะจ๊ะ มะเขืออ่อนเลย กรอบ หวาน ปลาร้า มันหวานนะพี่น้อง กินเล่นได้เลยอ่ะ มะเขือ อิ่ม <coughs> สำหรับคลิปวิดีโอนี้อีทก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันกับอีทคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า